สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาแนะนำทุกท่านอีกแล้วครับ นั่นก็คือวิธีการตรวจเช็คสายไฟว่ามีขาดภายในหรือไม่นะครับ ส่วนวิธีการตรวจเช็คนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปได้เลยครับก็ก่อนอื่นขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ ก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นคลิปนะครับว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คสายไฟนะครับว่าสายไฟที่อยู่ตรงหน้าท่านเนี่ยสามม้วนเนี่ยมีอาการขาดภายในหรือไม่นะครับนี่นะครับสายไฟผมมีอยู่สามม้วนนะครับ เพื่ออะไรครับวัตถุประสงค์อย่างเช่นถ้าทุกท่านนะครับมีสายไฟเก่าอยู่ที่บ้านนะครับ หรือว่าระบบไฟภายในบ้านนะครับ มีปัญหานะครับ รู้สึกว่ามันมีปัญหาหรือว่าเอ่อเกิดปัญหาขึ้นนะครับ เราก็สามารถนำวิธีนี้นะครับ ไปตรวจเช็คภายในบ้านของทุกท่านได้เลยนะครับ ทั้งตรวจเช็คอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับว่าสายไฟของเราเนี่ยขาดหรือไม่นะครับ ตรวจเช็คสายไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็นี่นะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยฮะ อันดับแรกนะครับ ในการตรวจเช็คทุกครั้งนะครับ ทุกท่านต้องมี multimeter นะครับ จะเป็นเข็มหรือจะเป็นดิจิตอลเหมือนผมนี่ก็ได้นะครับอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดกันเลยครับว่าสายไฟทั้งสามม้วนที่อยู่ตรงหน้าทุกท่านเนี่ยมีอาการขาดภายในหรือไม่นะครับ อันดับแรกครับ เอามิเตอร์ขึ้นมาครับ อย่างนี้ครับผมก็ทำการเสียบสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปรับไปที่ย่านวัดโอห์มครับตรงนี้นะ ตรงสุดท้ายนี่เลยนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะขึ้นออโต้แล้วก็ M แล้วก็ตัว M แล้วก็ลักษณะหรือสัญลักษณ์ของค่าโอห์มนั่นเองนะครับ แต่ผมตอนนี้นะครับถ้าผมเอาเข็มนะครับสองขั้วเนี่ยมาแตะกันอย่างนี้นะครับ สังเกตดูครับ มันก็จะไม่มีเสียงใช่ไหมครับ ผมจะทำให้มีเสียงเช่นเคยครับ กดตรงตัวสีฟ้านี่หนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเป็นรูปลักษณะเหมือนตัวกระจายเสียงออกไปนะครับ โอเค พอปรับมาตามค่าที่เราต้องการแล้วนะครับ ทีนี้ครับ ผมก็จะนำมาวัดสายไฟนะครับ อ่า นี่นะฮะ ผมจะลองเรามาดูว่าม้วนนี้นะครับ อันนี้เป็นสาย ที เอช ดับเบิลยู นะครับ ที เอช ดับเบิลยู สองจุดห้า นะ โอเค วิธีการนะครับ ให้นำต้นและปลายสายนะครับ อย่างนี้นะ อย่างเช่นผมมีนี่หนึ่งม้วนนะครับ ผมจะเอาไปใช้งานนะครับ เอาไปใช้งานภายในบ้านนะครับ เอาไปต่อเติมระบบไฟภายในบ้านนะครับ เราก็สามารถมาเช็คกันได้เลยครับว่าตอนนี้สายไฟเก่าเราอะมีหนูกัดหรือว่า มันขาดมันเสื่อมอะไรภายในหรือเปล่านะครับอ่ะ ทีนี้ครับผมก็จะจำลองให้ดูนะครับ อย่างนี้ฮะ นำต้นและปลายสายมาอย่างนี้ครับ แล้วนำเข็ม multimeter ไปแตะเลยครับ อ่าสังเกต มิเตอร์ครับอ่า สังเกตที่มิเตอร์นะครับอ่า เดี๋ยวเอาใหม่ครับแตะใหม่ สังเกตที่ multimeter ครับขึ้นค่าโอห์มนะครับแล้วก็ มีเสียงดังอย่างนี้นะครับมีเสียงของมิเตอร์ดังอย่างนี้แสดงว่า สายม้วนนี้นะครับยังใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีการขาดภายในแต่อย่างใดนะครับอ่า สมมุติทุกท่าน เช็คแบบผมนี้แล้วนะครับก็สามารถนำม้วนนี้ไปใช้งานต่อเติมระบบไฟได้เลยนะครับอ่า ทีนี้เรามาดูม้วนที่สองครับ อันนี้ก็เป็น ที เอช ดับเบิลยู เหมือนกันนะครับเป็นสายเบอร์สี่นะฮะ ก็จะใหญ่นิดนึงนะครับ อ่า มาครับ ม้วนนี้จะเป็นยังไงครับ อ่าต้น และปลายนะครับ อะไรอันหนึ่งมานะครับอ่า ก็แตะไปเหมือนเดิมครับ นำ multimeter ไปแตะ ต้นและปลายสายเหมือนเดิมครับ อ่าสังเกตที่ multimeter ครับ มีเสียง เตือนนะครับ แล้วก็มีค่าโอห์มขึ้นด้วยนะครับ นั่นแสดงว่าสายไฟเส้นนี้นะครับ ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับไม่มีการขาดภายในแต่อย่างใดนะครับโอเค ม้วนที่สองจบไปแล้วนะครับ เรามาดูม้วนที่สามครับนี่นะ ม้วนที่สามนะครับ อ่า เอามาเหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นสายเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นใช้ในวงจรแสงสว่างนะ จะสายมันก็จะเบอร์เล็กนะครับ อ่า ก็เอาปลายและต้นมาเหมือนเดิมครับ นี่ ก็แตะไปครับ แตะไปเหมือนเดิมครับ อ่า สังเกตตรงมิเตอร์นะครับ ก็ยังขึ้นค่าโอห์มแล้วก็มีเสียง ดังอยู่นะครับ นั่นแสดงว่าสายม้วนนี้ ก็ยังใช้งานได้นะครับ ไม่มีการขาดภายในแต่อย่างใดนะครับ สำหรับสายม้วนที่สามนะ ก็มีประมาณนี้ครับ ก็สำหรับวิธีการตรวจเช็ควัดสายนะครับ ก็มีแค่นี้เองครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ทุกคนครับสำหรับวิธีการหรือเทคนิคการตรวจเช็คสายไฟ ว่ามีอาการขาดภายในหรือไม่นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับ ก็ทุกท่านก็สามารถนำไปตรวจเช็ค สายไฟ ที่บ้านของท่านนะครับ หรือระบบไฟภายในบ้านก็ได้นะครับ หรือจะไปตรวจสอบสายอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ เป็นอุปกรณ์ที่อย่างเช่น สายของทีวีนะครับ สายหม้อหุงข้าวอะไรเป็นต้นนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ไฟนั่นเองนะครับ ก็สามารถนำไปตรวจวัดกันได้นะครับ ว่ามีอาการขาดภายในหรือเปล่านะครับ ว่าอุปกรณ์ไม่ทำงานเนี่ยเป็นเพราะ สายไฟขาดข้างในหรือเปล่านะครับ ทุกท่านวัดแล้วสมมุติถ้าสายไฟข้างในขาดก็สามารถนำสายไฟมาเปลี่ยนใช้งาน ตามปกติได้เลยนะครับ วิธีผมก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับทุกท่านถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถ พิมพ์ไว้หรือคอมเมนต์ไว้ตรงใต้คลิปของผมได้เลยนะครับ ก็สามารถแลกเปลี่ยน พูดคุยกันได้นะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ก็ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ก็กดติดตามกันด้วยเนาะก็เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเราไปเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ